สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญพระพุทธชินสีห์นะครับ ปีพ.ศ. 2540นะครับของสมเด็จพระญาณสังวรอดีตสมเด็จพระสังฆราชนะครับองค์ที่19นะครับปัจจุบันพระนามนั้นก็คือ สมเด็จพระสังฆราชกรม วชิรญาณสังวรนะครับผม นะครับเป็นเนื้อทองแดงขัดมันนะครับผม เหรียญนี้สร้างในวโรกาสนะครับ พระชนมายุครบ7รอบนะครับของสมเด็จ พระญาณสังวรนั่นเองนะครับพระพุทธชินสีห์ท่านก็เป็นพระพุทธรูปนะครับประจำ อุโบสถของวัดบวรนิเวศนะครับผมเป็นพระประธานในอุโบสถนะครับ เป็นพระที่สร้างยุคเดียวกับสมัยของพระพุทธชินราชนะครับ สวย นะครับสวยสดงดงามนะครับเอามาทำเป็นเหรียญยิ่งยิ่งสวยนะครับเหรียญนี้ยังอยู่ใน ตลับเลยนะยังไม่เอาออกมานะครับเพื่อลูกค้าท่านใดเช่าไปแล้วเลี่ยมเอาไปเลี่ยมใช้ได้ทรงความ คงความใหม่ไว้ตลอดนะครับผม ข้างหลังก็เขียนว่าฉลองชนมายุ7รอบสมเด็จพระญาณสังวรนะครับสมเด็จพระสังฆราช3 ตุลาคม 2540 ผ่านมาแล้ว15 ปีนะครับเหรียญนี้ ผ่านเวลามาแล้ว15 ปี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ